ดวงท่านที่เกิดราศีมีนนะครับ เดือนพฤศจิกายนดวงชะตาของท่านจะเป็นอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยเพื่อนๆคนไหนนะครับที่อยากทำวอลเปเปอร์สวยๆแบบนี้นะครับ สามารถติดต่อเข้ามาได้ คุณจะได้ทั้งวอลเปเปอร์ฤกษ์เปลี่ยนคาถาที่ควรสวดเพียง 199 บาท โอเค เริ่มกันเลยนะครับ คนเกิดราศีมีน ดวงชะตาท่านมีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่นะครับ มีเกณฑ์ประสบความสำเร็จมหาศาลนะครับ ขอแค่ท่านลุยและลงมือทำอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอนะครับ หลักๆเนี่ยดวงคนเกิดราศีมีนช่วงนี้จะเป็นเรื่องงานนะครับ เรื่องของการหาเงินความขยันของตัวเองนะครับ เพราะว่าดาวการงานดาวการเงินของท่านเนี่ยเรียกได้ว่าท่านต้องขยัน ท่านต้องสู้ ท่านจึงจะรวย ท่านจึงจะชนะนะครับ แล้วก็อย่าลืมเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่บ้างนะครับ เข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยจะดีกับตัวท่านมากๆนะ ใครเกิดราศีมีนนะครับ เดือนนี้รีบเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ เข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ได้แปลว่าเราต้องประจบ แต่บางครั้งเราต้องมีผลงานให้ท่านเห็นนะครับ ท่านถึงจะรักเรา ท่านถึงจะเอ็นดูเรานะครับ หรือถ้าใครเนี่ยที่อาจจะเป็นเจ้านายตัวเอง หรือทำออนไลน์ทำธุรกิจเนี่ย ก็ทำคอนเทนต์ออกมาให้ดี ทำคอนเทนต์ออกมาให้สม่ำเสมอขึ้น ให้มันเยอะขึ้นนะครับ ก็มีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จได้นะครับ แล้วก็ดวงคุณนะครับ มีเกณฑ์ที่จะชนะอุปสรรคปัญหาใครคิดร้ายเนี่ยจะต้องแพ้ภัยตัวเองนะครับ ดวงการเงินถือว่าจะค่อยๆดีขึ้นนะครับ แต่ว่าก็อาจจะเหนื่อยนิดนึงนะ ต้องลุยนิดนึงนะครับ อย่ายอมแพ้ต่อโชคชะตานะครับ แม้วันนี้โชคชะตาไม่เป็นใจเราไม่เป็นไร ขอแค่เราฮึดสู้ต่อไปก็พอนะครับ ขออวยพรให้คนเกิดราศีมีนรุ่งเรือง ในเรื่องของความรักนะครับ ก็ เดือนนี้จะเป็นเดือนที่ดีต่อใจของคนเกิดราศีมีนนะครับ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างถือว่าค่อนข้างดีขึ้นนะครับ เรื่องที่น่าเป็นห่วงไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับ เรื่องที่น่าเป็นห่วงคือเรื่องความเหน็ดเหนื่อยนะครับ เป็นเดือนที่อาจจะต้องทำงานเยอะนะครับ เป็นเดือนที่อาจจะต้องต่อสู้นะครับ เพื่อความสำเร็จใหม่ๆนะครับ ต่อสู้เพื่อห้าไม้เท้าเนี่ยไพ่เตือนว่าต้องต่อสู้เพื่อความสำเร็จใหม่ๆนะครับ ไม่มีอะไรได้มาแบบฟรีๆ ไม่มีอะไรได้มาแบบง่ายๆ easy easy นะครับ แต่ลุยแล้วไม่เหนื่อยฟรีนะครับ ลุยแล้วจะชนะ ลุยแล้วจะประสบความสำเร็จนะครับ ก็เรียกได้ว่าคนเกิดราศีมีนเดือนพฤศจิกาเนี่ยเป็นเดือน ถ้าเราอิงจากโหราศาสตร์ไทยเนี่ย ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกเดือนหนึ่งที่ ใช้ได้นะครับ แล้วก็คนที่เกิดในราศีมีนเนี่ยเป็นคนมีปัญญาอยู่แล้ว ต้องใช้ปัญญาให้ มากขึ้นนะครับ มีสติรอบคอบนะครับ แล้วก็จะทำอะไรเนี่ยก็ ช้าแต่ชัวร์ดีกว่านะ ตามพื้นดวงคนเกิดราศีมีนนะครับ พื้นดวงคนเกิดราศีมีนจะไม่เหมือนเมษก็คือเมษเนี่ยเขาจะต้องลุยไปก่อน แต่มีนเนี่ยเขาจะต้องค่อยๆคิดก่อนแล้วค่อยๆลุยนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้คนที่เกิดราศีมีนในเดือนนี้นะครับ เฮงๆรวยๆประสบความสำเร็จนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งด้วย สวัสดีครับ